ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคดีที่สำคัญทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของ คดี ชาวกัมพูชานะครับที่ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาไป เตะฟุตบอลกัน แล้วก็มีเหตุที่ทำให้ไปเอาปืนเนี่ยไปยิงที่ สนามบอล แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็เป็นเคสสำคัญที่มีการจับตามหมายจับนะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ ท่านผบตร
ในส่วนของบกตมสามนะครับเคสแรกนะครับเป็นการจับกุม ชาวกัมพูชานะครับที่ใช้ปืนยิงในสนามสนามบอลนะครับเมื่อวันที่สิบนะครับ ในส่วนของ การทำงานนะครับก็เราก็เน้นเรื่องของการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่าง ตมเองนะครับแล้วก็พื้นที่นะครับรวมทั้งท่องเที่ยว นะครับ หลายภาคส่วนร่วมกันนะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยเราก็ได้ร่วมกันนะครับ สืบหาว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ เมื่อเมื่อพบก็กระจายเมื่อพบตัวนะครับก็ได้ ส่งข้อมูลให้กับ ทางด่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับช่วยดูข้อมูลรวมทั้งด่านชั้นในเพื่อค้นหาตัวนะครับ แล้วก็ เมื่อพบตัวนะครับก็ไปพบที่จันทบุรีนะครับ ก็ ในขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยก็เป็นการร่วมมือกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ให้ผู้กำกับเซลล์นะครับลงลงไปถึงรายละเอียดนะครับเชิญผู้กำกับเซลล์
คือเคสนี้นะครับมันเป็นความร่วมมือลักษณะของการบูรณาการกันตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ท่านพลตำรวจโทอิทธิพลนะครับ หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ได้สั่งการท่านท่านท่านผู้บัญชาการและผมเนี่ยได้สั่งการให้ ดำเนินการในการ สืบสวนนะครับทำอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีการบูรณาการโดยประสานงานกันในด่านชายแดนทุกด่านนะครับ ในการส่งข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็น ส่วนของฝ่ายเทคโนโลยีที่เอาระบบไบโอเมตริกเนี่ยเข้ามาใช้นะครับในการที่จะเข้าไปหาบุคคลจนกระทั่งพบว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นใคร แล้วก็มีการประสานงานไปยังด่านต่างๆจนสามารถจับกุมได้นะครับ
มสามนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติที่เป็น Standard Operation Procedure หรือขั้นตอนปฏิบัติพื้นฐานนะครับของสตมนะครับ ก็คือเรื่องของการบูรณาการกำลังและสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลนะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราได้ภาพจากที่เกิดเหตุเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยต้องขอบคุณทางตมปทุมธานีนะครับที่ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่อย่างรวดเร็วนะครับ ร่วมกับสภ.คูคต เอาภาพผู้ต้องหาที่เกิดเหตุมามาเช็คข้อมูลพื้นฐานนะครับ จนกระทั่งเราได้ภาพหน้าของผู้ต้องสงสัยรวมทั้งชื่อข้อมูลต่างๆเนี่ยแล้วก็ร่วมกับพื้นที่เนี่ยเข้าไปกดดันกับพ่อแม่ของผู้ต้องหานะครับจนเราได้ข้อมูลพอสมควรนำไปสู่การขออนุมัติหมายจับนะครับในระหว่างนั้นเองเนี่ยถ้าตามการปฏิบัติพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องส่งข้อมูลให้ด่านชายแดนนะครับที่อยู่ในอยู่ในความรับผิดชอบรวมทั้งช่องทางที่คิดว่าจะเป็นทางหลบหนีอย่างกรณีนี้เนี่ยผู้ต้องหาเป็นคนกัมพูชานะครับข้อสันนิษฐานก็ไม่พ้นจันทบุรีสระแก้วและจังหวัดตราดนะครับก็มีการส่งข้อมูลกันไปให้จนนำไปสู่จะเห็นภาพนะครับถ้าตามชาร์ตเดี๋ยวคือชาร์ตอีกทีนะครับต้องขอบคุณทางจันทบุรีนะครับจังหวัดชายแดนทุกจังหวัดนะครับที่ช่วยกันนำข้อมูลไปเผยแพร่นะครับแล้วก็นำไปสู่การจับกุมนะครับ
ตามนโยบายของผู้บัญชาท่านผู้บัญชาการท่านรองเม่นแล้วก็ผมก็ได้สั่งการให้ชุดสืบสวนของตม.ปทุมเนี่ยร่วม ลงพื้นที่สืบสวนกับสภ.คูคตนะครับ ก็สภ.คูคตเนี่ยก็ได้ มีการนำพยานในที่เกิดเหตุมาสอบสวน ก็ได้ ในภาพเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ข้อมูลว่า มีเป็นคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นใครแล้วก็เช็คข้อมูลจากระบบ biometric นะครับก็พอเช็คจาก biometric เนี่ยก็ทราบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนนี้คนนี้นะครับ ก็ในในคืนเกิดเหตุเนี่ยก็ทางชุดสืบสวนของ ของปทุมตม.ปทุมแล้วก็สภ.คูคตเนี่ยก็ร่วมกัน ตามหา ตัวคนร้ายนะครับแต่ก็ยังไม่พบแล้วในขณะเดียวกันอ่ะก็ แชร์ข้อมูลที่ที่เรามีเนี่ย ไปให้ตามด่านชายแดนต่างๆนะครับจนกระทั่ง ก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้นะครับ